ที่ค้างไว้ครั้งที่แล้วจะเป็นเรื่องของการสะท้อน ทีนี้การสะท้อนก็จะแบ่งเป็นการสะท้อนที่มันปลายตึงแน่นกับปลายอิสระเนาะอันนี้สรุปเนาะ สมมติวันนี้เป็นเสา เป็นสองอัน ถ้าปลายตึงแน่นเขาสัญลักษณ์ที่เป็นอย่างเงี้ย ถ้าปลายอิสระเขาสัญลักษณ์เป็นอย่างเงี้ย แล้วถ้ามีขึ้นมาไม่เอาสัญญาณตายแล้วกันนะ ถ้าเป็นเรื่องของการสะท้อนเนี่ยเขาจะเขียนคลื่นสะท้อนรอไว้ ถ้าเป็นของปลายตึงแน่นคลื่นสะท้อนมันจะกลับเฟส ส่วนถ้ามันปลายอิสระคลื่นสะท้อนมันจะเฟสเดิม ก็คือมันอยู่ข้างบนมันก็อยู่ข้างบนอย่างนี้แหละ นะ แล้วทีนี้พอมันสะท้อนกลับไปเนี่ยถ้านี่มันเข้าไปหมดแล้วเนี่ยตัวที่มันออกมาฝั่งเนี่ย ที่มันเป็นสะท้อนแล้วเนาะ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับตรงนี้เหมือนกันเลยก็จะมาเป็นอย่างนี้ ทิศทางก็นี่เป็นคลื่นสะท้อน แล้วถ้าเป็นของปลายอิสระเดี๋ยวเราก็ต้องไปอิสระเดี๋ยวตอนที่เป็นคลื่นสะท้อนออกมามันก็ต้องหน้าตาแบบนี้แหละแล้วก็อยู่ฝั่งที่มันมีเชือก รูปร่างหน้าตาก็ลอกอันนี้มาเลยลอกหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคอันนี้คือดูตัวที่มันสะท้อนออกมาเฉยๆนะยังไม่ได้ดูตรงระหว่างกลางที่มันมีการรวมคลื่นกันนะ แล้วทีนี้มันจะมีหลอกอยู่นิดนึง ถ้ามันเป็นคลื่นทรายมาอย่างนี้ มาอย่างเงี้ย ทีเนี้ยไอ้คลื่นสะท้อนที่เราจะวาดฝั่งขวามือเนี่ยเอาเฉพาะข้างบนก่อนนะ ครูมีสองตัวให้เลือกนะ จะเป็นแบบนี้ หรือเป็นแบบนี้ แบบที่หนึ่ง หรือแบบที่สอง
สอง
สอง อ่ะเฉลย สมมุติมีลูกเดียว สมมติมีแค่นี้นะ ถ้าสมมติมีแค่นี้ คลื่นสะท้อนของตึงแน่นจะต้อง กลับเฟส ให้ดูงี้นะมันเข้ามาอย่างนี้ถูกป่ะ ตัวข้างล่างเข้าก่อนแต่ว่าตัวที่ออกมาก่อน มันจะต้องกลับเฟสมันจะต้องเป็นตัวข้างบน แบบนี้ ให้เราดูหัวขบวนมันอะ หัวขบวนมันมายังไงหัวขบวนมาข้างล่าง แสดงว่าคลื่นสะท้อนหัวขบวนต้องมาข้างบน แสดงว่าใช้ลูกหนึ่ง งั้นลูกมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าตรงนี้ไปสลับมันมาอย่างนี้นะหัวขบวนมันอยู่ข้างล่างถูกไหม เอาหัวขบวนมันอยู่ข้างล่างเสร็จปั๊บเนี่ย เดี๋ยวไอ้คลื่นสะท้อนที่มันออกมาเนี่ย หัวขบวนมันก็ต้องอยู่ข้างล่างเหมือนกันลักษณะนี้ พอเป็นปลายตึงแน่น ปรากฏว่า รูปสัญญาณ เขียนเหมือนกันเป๊ะเลยถูกปะปกติเราจะเขียนจากซ้ายไปขวาถูกปะเราก็จะเขียนขึ้นข้างบนแล้วก็ลงข้างล่างนี้ถูกไหม แล้วพอเราเขียนขึ้นสะท้อนเป็นไงอ่ะเราเขียนขึ้นข้างบนลงข้างล่างมันเขียนเหมือนกันเลย พอเราเขียนเหมือนกันเลยเราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นเฟสเดียวกันซึ่งไม่ใช่ ถ้าจะเขียนจริงๆตามทิศทางการที่ของคลื่นเนี่ยเราจะต้องเขียนยังไง หัวขบวนก่อนหัวขบวนอยู่ตรงไหนเราเขียนตรงนั้นก่อน มันมาจากข้างล่าง อ่ะโอเคล่างแล้วค่อยไปบน ล่างแล้วไปบน คลื่นจริงล่างไปบนนะลากจากหัวขบวนไปท้ายขบวนคลื่นสะท้อนอ่ะก็จะต้องบนแล้วไปล่าง แล้วพอมันสะท้อนออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยคลื่นจริงก็หายไปนะ แล้วไอ้คลื่นสะท้อนที่เราวาดไปแล้วเนี่ยมันก็ไปแทนที่ตำแหน่งตรงนั้นแหละมันก็จะเป็นลักษณะนี้ ทิศทางก็มาอย่างนี้ แล้วคำว่าเฟสเดียวกันถ้าเขียนเป็นของปลายอิสระ เหมือนเดิมนะเราก็มองก่อนนะหัวขบวนไปท้ายขบวนนะล่างแล้วไปบนเนี่ยล่างแล้วไปบน ก็แสดงว่าคลื่นสะท้อนก็ต้องล่างแล้วไปบนเหมือนกันเพราะอันนี้มันคือปลายอิสระมันจะเฟสเดียวกันก็คือล่างแล้วไปบนเขียนจากหัวขบวนไปท้ายขบวนเนี่ยได้หน้าตาอย่างนี้ คลื่นสะท้อนออกไป วาดรอไว้แล้วแล้วก็ลอกเลยก็หน้าตา แล้วก็ไปอย่างนี้ ประมาณนี้เนาะ คลื่นสะท้อนในเส้นเชือกเวลาเขาสนใจอยู่นี้แหละ อย่าง 4.1 4.2 ก็แค่สรุปสิ่งที่พูดเมื่อกี้ให้มันเป็นภาษาไทยเฉยๆเมื่อกี้ครูให้ดูตัวอย่างคลื่นในเส้นเชือกถูกปะซึ่งข้อ 4.2 เนี่ยคลื่นเส้นหนึ่งไปผูกติดกับเสา แล้วอย่างเงี้ยเป็นการบอกเลยว่า ตึงแน่น คลื่นสะท้อนจะมีเฟสเปลี่ยนไปกี่องศาถ้าเป็นการตึงแน่นแสดงว่ามันต้อง กลับเฟสหรือจะเรียกว่า เฟสตรงข้ามก็ได้ลักษณะเนี้ยมันจะเปลี่ยนไป180 องศา นี้ ทีเนี้ยคลื่นน้ำเนี่ย ผิวสะท้อนราบเรียบไปตรงเนี้ยครูอยากจะถามว่ามันจะเป็นตึงแน่นหรือจะเป็นอิสระ ไอตัวคลื่นน้ำอ่ะ อย่างคลื่นน้ำตามบ้านริมคลองมันจะมีเขื่อนถูกไหม เหมือนนี่เขื่อนริมคลอง อันนี้ก็คือน้ำ ทีนี้พอมันมีคลื่นมาสักลูกหนึ่ง คลื่นมาลูกเดียวแบบเนี้ย อันนี้ น้ำนะ ถามว่าตัวน้ำที่อยู่ตรงเนี้ย มีใคร ยึดน้ำ ตำแหน่งนี้อยู่หรือเปล่า น้ำตำแหน่งนี้มันขึ้นขึ้นลงลงได้อิสระถูกป่ะไม่มีใครไปยึดมันถูกป่ะแต่ว่าถ้ามันเป็นคลื่นน้ำเข้าหาผิวสะท้อนราบเรียบขอให้รู้กันถ้าเป็นคลื่นน้ำนะไปกระทบเขื่อนแล้วเนี่ยมันเป็นสะท้อนแบบ ปลายอิสระ ถ้าเป็นปลายอิสระแสดงว่า มันจะเป็น เฟสเดิม คำว่าเฟสเดิมคือเฟสไม่เปลี่ยน อาจจะเป็น0 องศาก็ได้ หรือถ้ามันมีข้อ5แล้วตอบว่า360องศา ก็ได้ เพราะ0กับ360องศามันคือตำแหน่งเดียวกัน เห็นเนาะ คลื่นขบวนหนึ่งในเส้นเชือกเป็นคลื่น ในเส้นเชือก แผ่เข้าหากำแพงโดยปลายเชือกที่จุดโอตึงแน่นโอเค แสดงว่ารูปเนี่ย อันคือเข้า อัตราเร็วของคลื่นเป็น5เมตรต่อวินาทีให้หาว่านานกี่วินาทีรูปร่างของคลื่นจึงจะเปลี่ยนจากรูปบนเป็นรูปข้างล่างอ่ะ ถ้าเราดูเงี้ยครูจะวาดรูปคลื่นสะท้อนอีกฝั่งหนึ่งรอไว้ โอเคก็จะมี อีกฝั่งหนึ่ง แต่อีกฝั่งหนึ่งคือเป็นตัวทดเฉยๆนะ หัวขบวนเป็นยังไง หัวขบวนขึ้นก่อนเลย หัวขบวนขึ้นก่อนเลยก็แสดงว่าตัวคลื่นสะท้อนถ้าเป็นตึงแน่น ตึงแน่นคืออย่างนี้ มันจะต้องเฟสกลับกันอ่ะมันก็คือลงข้างล่างก่อนเลย เนี่ย อันนี้ก็ลงข้างล่างอันนี้ก็จะต้องขึ้นข้างบน อันนี้ขึ้นข้างบนอันนี้ก็ต้องลงล่าง โอเคนะอันนี้คือสะท้อนที่เราจะออกมา ตำแหน่งนี้มันจะเหมือนกระจกอ่ะถ้าตำแหน่งนี้2ตำแหน่งนี้ก็ต้องลบ2นี่ก็เป็นลบ4นี่ก็จะเป็นลบ6นี่ก็จะเป็นลบ8นะ แล้วทีเนี้ยรูปไปตรงเนี้ยก็ ยื้อมาล้อไว้ตรงเนี้ย แล้วเราแค่มองว่า มันเหมือนกับรถคันหนึ่งซึ่งเริ่มออกที่ ตำแหน่งลบ2แล้วไปอยู่ตรงเนี้ยลบ2แล้วตำแหน่งนี้จะเป็นอะไร มันห่างกัน2 3 4 5 6 7 8ตำแหน่งนี้คือ9แล้วก็มองเหมือนรถเลยอ่ะเริ่มตำแหน่งลบ2ไปอยู่ที่9มันเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าไหร่ แค่นั้นเอง ฉะนั้นระยะทางที่ได้ ระยะทาง ก็คือ11 11อะไร11 เมตร ความเร็วของคลื่นลูกเนี่ยความเร็วเท่าไหร่ ตรงนี้เขาบอกว่า5 เมตรต่อนาที หาเวลาก็เข้าสูตร v เท่ากับ s ส่วน t แก้สมการแบบตัวไปเฉยๆนะจะได้เป็นเวลาก็เท่ากับระยะทางหารด้วยความเร็ว ระยะทางเท่าไหร่ระยะทาง11 เมตร ความเร็วเท่าไหร่5 เมตรต่อนาทีนั่นแหละก็ได้5 2 10 5 2 10ได้ 2.2 วินาที โอเค ตอนนี้วัด2เรื่อง วัดเรื่องการสะท้อนของคลื่นแล้วก็ไปผนวกกับความเร็ว v เท่ากับ s ส่วน t เนาะ